สอนวิธีดูดสีด้วยค่ะเอาเลยได้เลย เราก็แค่ไปเลือกวัตถุก่อน เราต้องเลือกวัตถุก่อนว่าเราจะดูดสี อันไหนใช่ไหม อ่ะ เราไปเลือกวัตถุก่อนนะนี่นะนี่เราเลือกแล้วนะเลือกเสร็จแล้วเราจะเอาอันไหนอะ เราจะเอาสีฟ้าเปลี่ยนสีฟ้าเนาะ เห็นไหมเราไปเลือกแล้วเราไปดูที่ในนี้มันจะมี layer อยู่แล้วก็ไปเนี่ยไปที่ลูกศรชี้ตรงเนี้ยเขาเรียกอะไรอะสามเหลี่ยม ทุกคนเรียกอะไรกันตรงเนี้ย <laughs> แล้วก็ไปหา layer ที่มันเป็นสีฟ้านี่จะปิดตาให้ดู เห็นไหม อันที่ปิดตานี่แหละเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสีอันนี้แล้วก็แตะมันไปก่อนนะแล้วก็ไปอันที่สอง ไปเปิดมันแล้วก็ไปเลือกอันที่สองรูดอันเพราะอันที่สองเราใช้รูดนะอันบนเนี้ยเราใช้แตะเฉยๆรู้ป่ะ นะคะ ทีนี้ก็ไปรูดมันเนาะ อันไหนอีกอันนี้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 รูดมันสี่อันแล้ว ทีนี้เราก็ไปที่ตรงนี้ แล้วก็ไปที่วงล้อสีเพื่อที่ให้มันจะได้โผล่ไอ้ตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็เราก็ไปแตะไอ้ตัวดูดสีแล้วก็ไป ลากมันมันจะมีวงเห็นไหมไปหาสีเราจะเอาสีเหลืองแล้วก็แตะตรงนี้ปล่อยเห็นปะเป็นสีเหลืองแล้วเอาแตะทิ้ง แตะทิ้งเอาเห็นไหมเป็นสีเหลืองแล้วง่ายดายมากเลยใช่ปะ ส่วนอันนี้เดี๋ยวป้าชมแก้อันนี้ให้เสร็จก่อนเนาะแล้วเราก็แยกย้ายกันเนาะ เดี๋ยวดูก่อน เราใช้แค่ตัวนี้กับตัวนี้เองนะเราใช้สองตัวเองนะอันเนี้ยเอาเราทิ้งไปก่อน ถ้ามันเกินเยียวยาเราก็แค่ทิ้งมันไปนะอย่าเสียดายนะทุกคน เสียดายมันก็จะแก้นานสู้สร้างมันขึ้นมาใหม่ จะง่ายกว่านะ ไปที่ Asset เนาะ ให้เอาไอ้ตัวนี้เข้ามา เอาปิดสิแล้วก็ นี่ สองนิ้วจิ้มแล้วก็ลากมันออกมาให้ มันจะต้องเป็นยังไงเมื่อกี้เราทำอย่างนี้สิ โอเค เวลาต่อกันเราก็หาให้มัน snap อ่ะ มัน snap มีเส้น snap ถ้าใครไม่มีเส้น snap ไม่ขึ้นให้มาแตะที่เกือกม้าตรงนี้นะคะให้มันเป็นสีดำนะ ทีนี้ก็มาตรงนี้ ต่อเข้าไปเรื่อยๆดู ยังไงต่อวะ <laughs> ลืมเลย อ่ะ อ๋อแตะบนล่างไปเรื่อยๆโอเคโอเค แตะบนล่างไปเรื่อยๆไว้พอดีเลยไม่น่าเชื่อโอเคทีนี้เราก็ได้แล้วอุ้ย ก่อนอันมันไอ้เมื่อกี้คือ rectangle นะเราไป3จุดแล้วก็ไปล็อกมันก่อนนะ มันคือ rectangle ที่เราทำ clipping mask นั่นแหละเราเก็บมันไว้ก่อนนะทีนี้ก็ไป เราไปครอบมัน ครอบมันเสร็จแล้วเราก็ไป3จุดโดยแล้วก็ไป duplicate เห็นไหมเราต้องเลือกมันก่อนนะ เลือกเสร็จแล้ว duplicate แล้วก็ไปที่ flip นะ flip horizontal มันมี flip 2 flip นะ flip แนวตั้งกับ flip แนวนอนนี่เราไป flip แนวนี้แนวแล้ว <laughs> พูดผิดไปหมดแล้วอ่ะทีนี้ได้แล้วเราทำไงต่อ เราก็ไปรวบมัน เอาไงกรุ๊ปก่อนแล้วกันอ่ะไปกรุ๊ปก่อนกรุ๊ปแล้วก็ไปสองนิ้วจิ้มลากขึ้นไป ทีนี้มันมีปัญหาตรงไหนวะตรงนี้ใช่ไหมต้องเป็นยังไงวะต้องยังไงเนี่ยโอเค มันเกินเราก็ต้องยังไงดี ก็เอาไปทับมันนิดนึงอ่ะถ้ามันเกินเราก็ทับมันไม่สวยด้วยไหนไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปยุบมันทีหลัง ทีนี้ก็จับมัน2นิ้วอีกลากมันลงมานี่ถ้ามันเกินก็ไม่เป็นไรถ้ามันนิดหน่อยนะนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรเราก็แค่นี้แล้วก็รวบมันใช่ไหมเราก็ไปที่นี่ ตุ่มๆนี้ ปิ้งเห็นไหมหุบมันลงมานี่ไปที่ตุ่มสีขาวนี่หุบปึ้งเห็นไหมแค่นี้รวบมันแล้วแตะให้มันเกิดกากบาทมา insert มันเข้าไปนี่เอาตัวใช้ตัวนี้เอาไปที่ตรงไหนไปที่มุมใดมุมหนึ่งก่อนนะสมมาตรก็คือการเท่ากันทุกทิศทุกทางแบบว่า เท่ากันทั้งสองฝั่งทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งบนทั้งล่างอย่างนี้นะ3จุดให้เข้ามาโผล่นี่โอเคนี่ได้แล้วโอเคโอเคโอเคอันนี้ยังไงวะอันนี้ใช่ไหมอย่างนี้อันนี้ก็อย่างนี้ถูกแล้วแล้วก็ไปตรงนู้นนานนี่ใช้1นิ้วนิ้วเดียวจิ้มที่จอแล้วก็แตะอีกอันหนึ่งมันจะได้เป็นเลือกอีกชิ้นหนึ่งเสร็จแล้วก็ใช้2นิ้วแตะหน้าจอใช้ปากกาแตะที่วัตถุแล้วก็เลื่อนมันนี้ถ้ามันไม่ตรงนี่ดูให้มันสมมาตรมันจะมีเส้น snap สีแดงเห็นไหมก็ตามมันเชื่อเข้าไปเสร็จแล้วก็3จุดอันไหนที่มันยากๆก็ให้ไป duplicate นะเขาจะหาให้เราง่ายๆเลยเนี่ยเขาจะจำให้เราโอเคนี่อันนี้ไม่ได้ก็เราก็เถิบมือหน่อยอุ้ยแล้วก็ใช้มือช่วยโทษโทษโทษอ่ะยังไงล่ะอ๋อไม่ได้เป็นจุดเราต้องไปเลือกเนี่ยพอไอเนี่ยมันหลุดแล้วมันก็จะจับไม่ได้ลูกศรดำอ่ะเพราะฉะนั้นต้องไปที่ลูกศรดำก่อนถึงจะจับวัตถุได้นะคะเฮ้ยได้แล้วเลือกมันแล้วกันอย่างนี้ดูซิเลือกยังเลือกเกินก็เอาออกไปโอเคอ๋อไม่ได้เลือกได้2อันเลยโอเคเลือกให้หมด เลือกหมดยังเลือกหมดแล้วเลือกหมดแล้วก็แตะ2นิ้วปากกาจิ้ม จับมันขึ้นมานี่แล้วเข้าไปดูใกล้ๆหน่อยว่ามันตรงไหม ให้มันเกิดเส้นเขียวโอเคตรงแล้ว อันนี้อยู่ไหนเนี่ย โอเค2นิ้วจิ้ม ลากขึ้นไป นี่อ๋อ เมื่อกี้มันพลาดตรงไหนเว้ย อันนี้ อ๋อถูกแล้ว ไอ้ดอกนี้ผิดเฉยๆนี่มันก็แค่นี้เองลูก เอามันขึ้นมาอันนี้มันซ้ำ มันไม่ผิดมันไม่ผิดมันถูกแล้ว แหม นี่จ้ะ ถูกแล้วลูกถูกแล้ว วางผิด นี่ได้แล้วนะ แตะ1นิ้วค่ะเลือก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 แต่แล้วก็2นิ้วแตะแล้วก็ลากมันขึ้นไป ก็จับมันหน่อย มันจะมีอันนี้อันนี้ไม่เท่ากันเห็นไหม เดี๋ยวเราค่อยมาแก้ เอาอันอื่นตัวที่เท่ากันก่อนเอาเชื่อตัวที่เท่ากันก่อนนะ แล้วก็แตะไอ้ตัวนี้ ลากมันลงมาให้เท่าคนอื่นเห็นปะ โอเค ต่อไปยังไงอ่ะเอาขึ้นไปอีกใช่ปะ แตะ1นิ้วแตะ1นิ้วแล้วก็2นิ้ว2นิ้วจิ้มแตะลากขึ้นไป เกิดเส้นเขียวอุ้ย เกิดเส้นเขียว โอเคค่ะแตะทิ้ง อ๋อไล่แล้วตัวนี้เกินทิ้งไปชุง โอเคเนาะ ได้แหละอ่ะทีนี้ก็ รูดอันอื่นออก แล้วก็กรุ๊ปเฉพาะดอกอย่างเดียวเห็นปะเดี๋ยวนะปิดตาเห็นไหมกรุ๊ปเฉพาะดอก ไปสามไอไปสี่เหลี่ยมตรงนี้แล้วไปกรุ๊ปนะคะ กรุ๊ปเสร็จแล้วก็ rectangle rectangle อยู่นี่นะ rectangle อยู่นี่อยู่ข้างล่าง rectangle อยู่ข้างล่างก็ไม่เป็นไรแล้วก็แตะ อันบนแล้วก็รูดอันที่สองรูดอันที่สามรูดอันที่สี่ เสร็จแล้วก็แตะอันใดกันหนึ่งก็ได้แตะค้างไว้แล้วก็มาใส่ในนี้ ปล่อยเห็นไหม rectangle มันขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้ว เราก็หุบมันเนี่ยหุบมันถ้าเราขยาย ขยายมันก็จะลงมาแล้วก็จะเห็น layer ต่างๆนะ ถ้าใครแบบว่าโอ๊ยเปิดมาแล้วมันหายไปคือมันเลื่อนได้นะตรงนี้มันเลื่อนได้นะคะอย่าตกใจนะมีลูกศิษย์ตกใจหายนะมันไม่หายทุกอย่างเลยตรงเนี้ย ตรงนี้ก็เหมือนกันมันเลื่อนได้นะถ้าอะไรตรงนี้มันหายไปก็เลื่อนได้เหมือนกันนะ แล้วก็อันนี้นะ rectangle เนี่ย rectangle เนี่ยมันเราล็อกมันไว้ใช่ไหมเราก็ต้องไปปลดล็อกด้วยนะ ก่อนที่เราจะไป export เข้าใจป่ะ เราหุบก่อน มันจะมี rectangle กับ artboard 1มันทับกันอยู่นะ artboard 1ก็คือไอแผ่นสีน้ำเงินเนี่ย ไอ พื้นสีน้ำเงินเนี่ยเดี๋ยวป้าชมลองเปลี่ยนเห็นไหม artboard 1มันเปลี่ยนสีพื้นอยู่ได้เห็นปะคะ เดี๋ยวสีเทาเมื่อกี้สวยดีเอาสีเทา สวยไหม <laughs> ไปเขียวก่อนเอ้ยเขียวก็ไว้ ไปสีนี้ก่อนเนาะ สีแดงมันเข้มไปเนาะไม่เป็นไร <laughs> อันนี้เป็น rectangle นะคะ rectangle กับ artboard อยู่ทับกันนะอันนี้นะเดี๋ยวเราจะต่อลายดูว่า มัน มีเยื้องกันไหม ไป3จุด duplicate แล้วก็ลากออกมาปึ้งแล้วให้มันต่อเห็นไหมมีเส้นสีเขียวสีแดงขึ้นมาทีนี้เราไปดูว่ามันต่อกันดีไหมมันเยื้องกันไหม มีอะไรเหลื่อมกันไหมไม่มีโอเคได้แล้ว ก็ไปต่ออีก duplicate ลากเข้ามาใหม่ ต่อมันอีกมาดูตรงนี้อะไรหายไปเหมือนตรงนี้มันหายไปเห็นปะ ก็คือผิดมันผิดนี่ <laughs> แสดงว่าไอ้มุมบนเราวางผิดที่นี่เรารู้แล้วเดี๋ยวเราต้องกลับไปแก้ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องต่อไหมตรงนี้ก็รู้แล้วแหละไม่ต้องต่อแล้วมั้งเดี๋ยวลองต่อก็ได้ ลองต่อก็ได้ ไปดู ก็คือไอการต่อลายไม่มีปัญหาแต่มีปัญหาคือไอตัวนี้มันผิดที่นะเพราะนั้นเดี๋ยวเราต้องกลับ พามันกลับมาตรงนี้2 นิ้ว แตะกลับไป2 นิ้วก็คืออันดูนะ แตะไปเรื่อยๆแตะไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะขยายใหญ่นะ โอเค แล้วก็2 นิ้วหุบไป เรามาเจอต้นตอแล้วเราไปที่ตรงนี้ แตะมันซ้ำๆแล้วก็ จับมัน ให้ตรง นี่ ต่อไปค่ะ นี่ก็เหมือนกัน อีกอะไรแล้ว ยัง โอเคเอาใหม่ต่อใหม่ <laughs> อันนี้คือประโยชน์ของการต้องเอามาต่อลายกันนะแต่เราเวลาส่งขายเราไม่จำเป็นจะต้องต่อลายส่งนะเราเอาแค่หน้าอันเดียวก็พอนะ แต่ถ้าใครแบบมีลายที่แบบพอต่อแล้วมันสวยแล้วน้ำหนักมันไม่เพิ่มไม่เยอะมากเนี่ยก็ต่อได้ต่อลายไปได้แต่สำหรับไอ้ความยิบยับหรือว่าความที่แบบว่า เนี่ยภาพมันซ้ำกันขนาดนี้แล้วอ่ะ ไม่ต้องไปต่อเลย แต่ว่าเราจะต่อก็ต่อเมื่อเราจะรู้ว่ามันเหลื่อมกันไหมภาพมันต่อกันดีไหมอย่างนี้นะ ทีนี้ก็ลองไปต่อดูอีกที 3จุด duplicate นี่ต่อแล้ว ต่อแล้วค่ะคุณหนู ทำจุด duplicate ทำจุด duplicate ปึ้ง โอเค เห็นไหม ได้ละ แล้วก็แหวกดูตรงกลางนี่ นี่ ถ้ามันตรงนี้มันไม่มีปัญหาตรงอื่นก็ไม่น่ามีปัญหาแล้วแหละ ว่ะ อ๋อมีว่ะ เฮ้ย อันเนี้ย อันนี้มันดูเหลื่อมๆกันเนาะ ดูดิ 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 เห็นไหม ใครเห็นมั่ง อ๋อ มันต่อกันไม่ตรงกลางคุณหนู <laughs> นี่ มันตกลงมันไม่มีปัญหานะ มันแค่ไม่ snap กันตรงกลางนี่เอง เออ ได้แล้ว ได้แล้วเห็นไหม เราจำเป็นไหมจะต้องต่อลายขนาดนี้ ไม่จำเป็น อ่ะ 2 นิ้วกลับไป 2 นิ้วกลับไป เราดูแล้วมันไม่มีจุดบกพร่องแล้วเราก็ส่งแบบนี้ ส่งแบบลายเดียวนี้นะคะ เลือก artboard 1นะ ดูไว้ artboard 1แล้วก็เราก็ clipping mask แล้ว clipping mask โดยมี rectangle แล้ว นี่อันที่2ใช่ไหม ยุบไปเข้ามาอยู่ใน artboard แล้ว โอเค นี่เราไป3ขีด export มัน EPS อยู่แล้ว แล้วก็ไปเลือก เมื่อกี้ artboard 1ใช่ไหม artboard 1เลือกมัน หาไม่เจอก็รูดเอานะ อันนี้แค่พันกว่ากิโลไบต์เองไม่ถึง1เมกะไบต์ด้วยซ้ำ อันนี้เอาออกก่อน แล้วก็เสร็จแล้วก็ยังไง ไปดู ไปดูก่อน โอ้ อันนี้ถูกลายแล้ว อันนี้มันใช่ลายนี้แหละที่เราเลือก โอเค แล้วก็ไปตั้งชื่อ เราตรงนี้ EPS ตรงนี้เปลี่ยนชื่อแล้ว ตรงนี้เลือก artboard ถูกแล้ว แล้วก็มาดูที่ preview ตรงนี้ว่ามันใช่รูปที่เราเลือกไหม เราดูแค่นี้เอง 1 2 3 4 5 6 ก็เยอะเหมือนกันนะ เสร็จแล้วก็โอเค ถ้าสมมติว่าถูกต้องเราก็โอเค แต่ถ้ามันผิดพลาดเราก็กด cancel เพื่อจะกลับเข้าไปหน้าเมื่อกี้ เพื่อจะแก้ไขอะไรมันนะ แต่อันนี้ในกรณีมันโอเคก็กดโอเค แล้วมันก็จะมาที่ป้าชมจะเลือกที่ Dropbox ใช่ไหม แล้วก็สร้างแฟ้มเอาไว้แล้ว มันก็คือลายผ้าอันนี้ แล้วก็บันทึก แต่ถ้าใครยังไม่ได้ทำตัวเองก็จะมาเพิ่มโฟลเดอร์ใหม่ตรงนี้นะ ก็ไปแตะไปตั้งชื่อเปลี่ยนชื่ออะไรเงี้ย เหมือนกับมีสอนไว้แล้วมั้ง ก็ไปดูเอานะ แล้วก็บันทึก อันนี้ในกรณีที่เราตั้งชื่อไว้แล้ว เสร็จแล้ว วันนี้เราได้ลายที่ไม่เหมือนกันเลย แต่ อ๋อ อันนี้มันเป็นไออีกัส อันนี้มันเป็นพิกเซลเนาะ เราก็ทำใหม่ไปเรื่อยๆ ไม่ต้องเสียดายของเก่า เพราะอะไร เรา สำหรับคนที่มี iPad อันเล็กๆ แล้วก็ความจุแค่ 64 กิกแบบนี้นะ ก็ลบทิ้งไปเลย เพราะเราได้เก็บไว้ในGoogle ใน Dropbox แล้วนะคะ แค่นี้แหละ แล้วพบกันใหม่นะคะพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ